นี่วันนี้อันดามาบ้านผีสิง บ้านผีสิง งานวันเด็ก เทศบาล <laughs> ไหนมาดิ
ไม่มีรองเท้าปลาใส่ผี
ไปดูบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านผีสิง เราต้องเข้าไปดูข้างในก่อน
อะไร
โอ้ยนี่ผีอะไรคะเนี่ย ว้าผีอะไรเนี่ย ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกโอ้นี่ผีอะไรเนี่ย โอ้ผียิ้มผีชุดดำยิ้ม <laughs> ผีอะไรเนี่ย ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก อันนั้นผีอะไรนะ อันนี้ผีอะไรผีอะไรผีอะไร ว้าย จับมือผีจับมือผี จับมือผีจับมือผี อุ้ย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 ระวังล้มระวังล้ม อันนี้ผีอะไรเนี่ย อันนี้ผีอะไรว้ายผีนักเรียน ผีนักเรียนผีนักเรียน ว้า ทางออกอยู่ไหนครับทางออกอยู่ไหน ไม่ต้องกลัวลูกไม่กลัวว้านี่ผีเด็กเลยนะ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก ว้า โอ้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
อะไรไม่กลัว
ไม่กลัวหรอกไม่น่ากลัวหรอก